สวัสดีครับ เป็นสบายดี พี่น้อง มื้อนี้บ่าวลาวใต้ บ้านเฮาพี่น้องมื้อนี้ ก็ติดตามกดรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ อ้าวพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ สิเข้าเวียงของงานสิบโมงของพี่น้องแต่ก่อนสิเข้าสองโมงเข้าเที่ยงพี่น้อง อ้าวพี่น้องไปกันเลยพี่น้อง ไปเลยไปเลยจวดจ้าพี่น้องฟาดปึ๊บ เอาเนี้ยก็ ย่าง ย่างคู่มือพี่น้อง แต่ว่าย่างคู่มือ ก็ใกล้เติบอยู่พี่น้องย่างเขาเกียงเขางานพี่น้องใกล้เติบ โอ้ย บางเมื่อกับเมื่อยพี่น้องย่าง ย่างบางทีเลยพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้อง รถก็หลายพี่น้องรถนี่อ่าอยู่เส้น อยู่เส้นทาง สุขุมวิทหน่วยทับหนึ่งพี่น้อง รถติดหลายอยู่ติดไฟแดง ยังติดไฟแดงพี่น้อง งานพี่น้องเนาะเอางานสิบโมง นี่ก็ย่างมาคนเดียวพี่น้อง นี่ก็ น้องชาย น้องชายก็ขายอยู่พี่น้องเฮ็ดเวียกนำพี่น้องน้องชายพี่น้อง มาเข้าเวียกนำเฮ็ดเวียกนำพี่น้อง ไป รถหลายอ่ะ แล้วพี่น้องรถติดไฟแดงพี่น้องอยู่เส้น อยู่เส้นทางอ่าสุขุมวิท หนึ่งร้อยทับหนึ่งพี่น้องทางเข้าหมู่บ้านมัชฌิมธรรมพี่น้อง ใครเคยใครเคยผ่านที่นี่บ่น้องใครเคย ผ่านแถวเส้นทางอ่าสุขุมวิทอยู่บ่พี่น้องหมู่บ้านมัชฌิมธรรมพี่น้อง รถติดพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะเป็นแถวอยู่ว่าซั่น ประมาณหม้องเก้าโมงสิบโมงรถติดพี่น้อง เก้าโมงสิบโมงรถติด คนกินพี่น้องคนกินก่อนโอ้ย อ่าพี่น้อง สิฮอด สถานที่ เข้าเวียงพี่น้อง ครับพี่น้องนี่ครับมาฮอด ตึกตึกทูพี่น้อง ปิดหานวะ ปิดหานหลายพี่น้อง มันจันทร์มันปิดหานเรามันจันทร์บ่ เอาพี่น้องมื้อนี้ก็ฮอดตึกทูพี่น้อง เข้าแทนที่ หม้องทำงานพี่น้อง แล้วสิถ่ายฮอดที่หน้าร้านก็พอพี่น้องเด้อ แต่ว่าเข้าไปในก็สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง ครับบ่ได้แบบว่าไปถ่ายแบบอันนี้ มันก็สิมีอยู่คลิปหลังพี่น้องแต่ว่า เราถ่ายอยู่ในครัวพี่น้องมีคลิปคลิปหลังพี่น้องเราถ่ายที่ผ่านมาพี่น้อง สองสามมื้อคือว่ามื้อวานนี้ก่อนพี่น้อง เอาพี่น้องไป ไปดูได้พี่น้องหลักข้างหลัง เงียบเนาะมันจันทร์ นี่วันจันทร์พี่น้องเปิด เปิดออฟฟิศพี่น้องมื้อนี้เปิดออฟฟิศบ้านยังมีคนพี่น้อง แต่ว่าเขาหลายอยู่บ่มีคนเนาะแต่ว่าเขาเรื่อยๆพี่น้อง ปิดของงาน
ฮะ
ของงาน
เอาเลยเอาเลยวันนี้
ก็เลยให้ไปเตรียมของ ขันเตรียมสิเกือไม่ใช่เลย
ที่หอชื่อเรา
ฮะ
เครื่องที่หอ ชื่อกัน
มีมีเงินให้มึงจะพันอีมีให้มึงจะบอก
ฮะ
ให้มึงจะลอยอีมี
ไม่ยัง
มึงจะลอยอีมี มันหาจักร้อยอีมี
ใครใคร
ให้มึงค่ารถ
ต้องโดดยืม
สองร้อย
ขาดได้
อืม
ถือว่ากับขาดไปเอ้ย
อืม
ยืมกันเด้อกูยืมเด้อ กูยืม
ตาผู้สาว
กูใช้คนเดียวได้ยืมกันเด้อ
ตาแย่ขี้ตามึง
ยืมเด้อยืมเด้อ
ขี่ยังมีประวัตินะอีมีโทรให้มีกับหาสาย
ฮะ
โทรให้มีกับหาสาย
ใคร
อีมี
ใครถูก
กูที่โทร ไปไปโอ้ยไปข้างงานพี่น้อง
ไว้เงินเนี่ยตัดผม หลังซ้ายเลย
หลักสายไปพี่น้อง
ก็ถามอยู่ว่าภาษา มึงบอกว่าจะไหนมึงบอกว่าจะไหน
ถามไผ
คนอาหารถามมากูอยู่
ถามอยู่ว่า
ก็มึงว่าจะไหน
เขาบ่ได้เขาบ่ให้หยุดเด้อ เขาบ่ให้หยุดเด้เขาต้องให้เฮ็ดบอกเองให้หยุดต้องผ่านอยู่ทางงานหยุดนะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ ฮ้อน ฮ้อนแค่ที่เฮ็ดเวียกพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง อ่ะพี่น้องครับขอจบคลิปพี่น้องเนาะบ๊ายบายครับขอทานแล้ว เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง